สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพียงแพงเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อ เขาแข่งเจ็ตสกีกันวะนี่ <coughs> ม่วนเขาสบายดียามแลงๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ นี่แหละเนี่ยเปิดภาพบรรยากาศมากับแคมแม่น้ำคลองคือเก่าพี่น้องเอ้ยริมคลองคือเก่าเนาะ พาพี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศยามแลงๆหลังจากที่ พาชมบรรยากาศยามเช้าๆไปแล้วเงียบเหงาช่วงนั้นเนาะ ต่างกันพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าต่างกันคัก ยามมื้อแลงบ่ได้แต่คน ก็ออกมาเล่นมาย่างเพ่นพ่านอย่ามาออกกำลังกายว่าซั่นซะเนาะส่วนมากก็ดี สิมาเป็น ครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าเป็น ผู้บ่าวผู้สาวเขาเนาะหรือว่าสิมาเป็นคู่ก็ดี พวกวัยรุ่นแล้วก็มาครอบครัวก็มากับพ่อกับแม่ พาลูกมาหั้นนะ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ในเมืองมันก็สิมีแต่คน ขาวๆงามๆเนี่ยจักหน่อยว่าซั่นซะเนาะ คนในเมืองกับคนบ้านนอกมันต่างกันนะพี่น้องเอ้ย สาวน้อยสองคน ผู้หญิงไงเด้ ผู้หญิงครับ อย่าตำกันกันแล้วกัน ป่ะสิพาเลาะไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็เมื่อก่อนก็สิเป็น ด่านกวดคนเข้าเมืองนั่นแหละตรงนี้เนาะ เมื่อก่อนมันโอ้ มันสูงนะด่านกวดคนเข้าเมืองก็ย่างขึ้น ความชันมันก็ส่ำนี่แหละนี่ นี่เด่น
ลำไยบ่ ลำไยบ่
เวลาคนมันก็มียาวไปเลยพี่น้องไอ้สุดไปละสุดบ่อนเขาเจ้าเฮ็ดกันเจือนนี่เนาะอู้ยาวไปพู้นแหละเป็นห้าร้อยเมตรนี่ว่าเป็นกิโลผมบ่จักความยาวมาแล้วคนหลายยามกลางเว็นน่ะมีบ่ออกกำลังกงกำลังกายเต้นอัลบองอาราบิกที่สังเขาเล่นสเก็ตสกอตนี่นางบ่ย้านตกบ่นางหึวางได้กิ่งลงไว้นี่ได้มาขายหมากลำไยบรรยากาศดีพี่น้องตะเวนกำลังสิตกดินเนาะตะเวนกำลังสิตกเย็นขนาดเลยลมนี่จนสิหนาวแล้วลมนะอืมก็เปิดไฟแหละเปิดไฟแล้วส่วนมากก็สิใส่ผ้าปิดปากกันหลายอยู่เนาะแล้วก็บ่ใส่ก็มีเพราะว่าโควิดนะที่มันระบาดนะอยู่ในตัวแขวงสะหวันนะเขตนี่เนาะพี่น้องโควิดที่ระบาดนะคือระบาดอยู่แต่ในพวกอยู่ในศูนย์ได้พี่น้องเอ้ยเขาติดกันนะติดแต่อยู่ในศูนย์ศูนย์เขากักนั่นแหละเนาะกักแรงงานนำเข้าหั่นแหละยังบ่มีแบบว่าแพร่กระจายออกมานำชุมชนนะนะยังบ่มีแบบว่าผู้ติดอยู่นำชุมชน สิเป็นคนมีเงินเขาอะไรเนาะเขาเล่นสเก็ตสกีกันแน่นี่ก็ดีลูกคนมีเงินเขาอะไรพี่น้องเอ้ยป่ะสิพาพี่น้องเลาะไปทางพุ่นแล้วบัดนี้เนาะทางหอคอยพุ่นหอคอยบังกะเจ้าอันชมแข่งหงแข่งเรือพุ่นละทางนั้นเนาะแต่ไปเบิ่งก็มันสิมีบ้านบงบ้านบอลอยู่ทางนั้นเนาะไปเบิ่งทางนั้นสร้างเรียกมันอีกไปเพลินเพลินนะพี่น้องเด้อตรงนี้ฮะเป็นธงเนาะสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดอาจจะเป็นมีกิจการหนึ่งเขาเจ้าจะมาปักธงเลยนะก่อนรับธงแต่ว่าตอนนี้บ่มีธงเนาะต้องเป็นงานเป็นอย่างพุ่นละประชุมนั่นประชุมนี้ว่าซั่นซะระดับประเทศระหว่างประเทศน่าจะมีแบบว่าเข้าร่วมกันทางนั้นสิเป็นร้านอิหยังอาหารเพิ่นอีกบ่ คนทางนี้สิหลายเนาะเพราะว่าเด็กน้อยเขาเล่นกันเต็มอยู่นี่เด้เขาเล่นนั้นบานบอลเนาะก็สิหลายแล้วก็มีบอลออกกำลังกายกันอยู่ข้างหน้าแหละพี่น้องเอ้ยคนสิหลายอย่างว่าทางเขามาเซลฟงเซลฟี่กันของมักเด็กน้อยซ้ำโอ้ฝรั่งตกดินเรียบร้อยพี่น้องตะเวนก็ดีเนาะตกดินเรียบร้อยแล้วโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็เก็บภาพไปซั่นนี้แล้วขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะไปพ้อใหม่คลิปหน้าบ่แล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วสบายดีสบายดีสบายดีเด้อ.